นี่ปลาแห้งน้ำคลองเด้อพี่น้องเด้อ
เออนี่ปลาแห้งกับกำลังปิ้ง
กำลังปิ้ง
โอ้สุดๆเลย มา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 เด้อห้องอัดเด้อห้องอัดจานใจเด้อห้องอัดจานใจท่าแขกจานใจศิลาไลมีปิ้งปลา มีแกงหน่อไม้เออกะปลาบาซามิต้มปลาครบสุดเลยมื้อนี้บ่ให้ห่วงหยังมัดแซ่บแซ่บแซ่บอืมปลาแห้งนี่มามามาปลาน้ำของอีกได้นี่ได้
เอามาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบใจเด้ออาทิตย์น้อยมาเยี่ยมมายามห้องอัดมื้อนี้สุดๆเลยนี่เด้อขอบใจเด้อพี่น้อยเด้อ
เจ้าขอบใจหลาย
ขอให้พี่น้อยหันหน้าสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงสุขกายสุขใจเด้อเฮ็ดน้ำธุรกิจน้ำเพลงน้ำนี่ก็ขอให้เด้งให้โด่งให้ดังเป่งปังเป่งปังเด้อเงินคำไหลมาโลมาอยู่ดีมีแฮงเด้อฮักแพงฮักแพงเก้าเด้อน้องเด้อ
เจ้าขอบใจหลายๆ
โอเคโอเค
เฮามาเบิ่งผู้คุมเครื่องพี่น้อง มีทั้งอาจารย์ใหญ่สองอาจารย์ใหญ่เพิ่นอยู่ในเนาะเอาขออนุญาตเด้อ
ห้องยิงผู้นี้กำลังเข้าห้องอัด
นี่นั่งห้องยิงเพิ่นกำลังเข้าห้องอัดเนาะอันนี้อาจารย์ใหญ่ของเฮาเนาะอาจารย์ใหญ่ห้องอัดนักห้องทั่วประเทศลาวอยู่ที่แขวงคำม่วนอันนี้อาจารย์ทองดำกองดวงดีเป็นผู้คุม ฝาก เอฟ ซี เพื่อทุกผู้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้อง